ครีมบำรุงไฮดร้ามอยเจอร์และซีรั่มควบคุมความมัน หนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุดบำรุงหน้า โทเทิล รีแพร์ริ่ง สำหรับวัย สิบห้าถึงสามสิบห้า ปัญหาริ้วรอย เหี่ยวย่น หมองคล้ำ บริเวณหางตา หน้าผาก หว่างคิ้ว ใต้ตา ร่องแก้ม เริ่มพบตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป จากริ้วรอยบางๆ จะค่อยๆพัฒนาเป็นริ้วรอยลึกขึ้น เมื่ออายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ทั้งหมดนี้ดูแลได้ด้วยการใช้ ครีมบำรุงไฮดร้ามอยเจอร์ สำหรับผิวปกติถึงผิวแห้ง และซีรั่มบำรุง ควบคุมความมัน สำหรับผิวปกติถึงผิวมัน ที่ให้ความชุ่มชื้น ทำให้ผิวกระชับ เต่งตึง ขาวกระจ่างใส เรียบเนียน เพราะมีสารสำคัญดังนี้ สารสกัดจากข้าวหมักเหล้าสาเก อุดมด้วยแร่ธาตุ วิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ ที่ขาวกระจ่างใส ไร้ริ้วรอยเหี่ยวย่น สารสกัดจากถั่วลันเตา และโปรตีนถั่วเหลือง ยับยั้งการเสื่อมของคอลลาเจนและอีลาสติน ทำให้ผิวยืดหยุ่น กระชับ เต่งตึง กรดจากการหมักสาหร่ายทะเล เป็นกรด เอ เอช เอ อ่อนๆ ช่วยการผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ที่กระจ่างใส นุ่มเนียน นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย สารสกัดจากสาหร่ายทะเล คอลลาเจนจากปลาทะเล เมล็ดองุ่น และดอกคาโมไมล์ ครีมบำรุง ไฮดร้ามอยเจอร์ สำหรับผิวปกติถึงผิวแห้ง และซีรั่มบำรุง ควบคุมความมัน สำหรับผิวปกติถึงผิวมัน จึงมีความสำคัญและจำเป็นต่อการบำรุงผิวพรรณ ช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ให้ขาวกระจ่างใส เรียบเนียน ไร้สิวฝ้า คงความอ่อนเยาว์ตลอดไป